สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินุไอรินนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการจัดทีมตีบอสนะครับผมตั้งแต่ อาชูราคาบุโตะเมลซากาดโกริบาสและก็เกนริวกันชุบนะครับผม เรามาดูกันนะครับผมว่าผมจะจัดทีมประมาณไหนในการสู้กับบอสนะครับ เริ่มแรกนะครับผมด็อกเตอร์จีนัสนะครับผม ใช้ core level หนึ่งของด็อกเตอร์จีนัสนะครับ หลังจากนั้นหน้ากากหวานและบีสคิงนะครับที่เป็นตัว damage นะ ต่อมานะครับ โซนิกนะครับผมทำให้ บอสติดสถานะบทขยี้นะครับโดยให้โซนิกตีธรรมดาก็พอนะ ต่อมาครับแท้งครับ จะเป็นอาชูราคาบุโตะหรือว่าแท้งท็อปก็ได้นะครับ หรือซูเปอร์ดาร์คชายที่มี passive กายาเหล็กก็ ดีครับผม อีกตัวหนึ่งอาจจะเปลี่ยนเป็นราชาน่านฟ้าก็ได้นะครับผมเพื่อเป็นการ boost damage สอง turn แรกนะครับผมให้มันแรงขึ้นนะ หรือว่า จะเปลี่ยนจากราชาน่านฟ้าเป็น จักรพรรดิเด็กก็ได้นะครับผมแล้วก็ให้โซนิกไปแทนราชาน่านฟ้าข้างบนก็ได้นะ โดยแถวหน้าผมแนะนำให้ใส่เป็นเซตชุดสูทนะครับ เพื่อเป็นการเวลาบอสตีแถวหน้ามันจะสะท้อน damage ไปนะ ก็จะทีมเซตประมาณนี้นะครับผม โดยผมจะให้ซูเปอร์ดาร์คชายไปอยู่ข้างบนนะครับผม เพราะว่าโกลีบาสแล้วเกนริวกันชุบเนี่ย skill ulti ของมันจะแรงมากๆนะครับผมจะเก็บสองจะเก็บแถวหน้าของเรานะครับผมดังนั้นเราก็ควรเอาตัวแทงนะครับผมเมื่อตัวแทงข้างแถวหน้าเราละลายไปหมดแล้วด้วย passive ของด็อกเตอร์จีนัสจะเรียกลูกน้องมากันไว้นะครับผมทำให้แถวหลังเราตีฟรีไปนะครับ เราจะสามารถสร้าง damage ได้นะ ลองจัดทีมประมาณนี้ดูนะครับผมในการตีบอสถึงเกนริวกันชุบนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่านก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ